สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกคนนะคะ สวัสดีสมาชิกเก่าและใหม่ด้วยนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขกันต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP กันเลยนะคะ ลาวสตาร์ VIP นี้เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 ลูด 1 นะคะ วิน 2 3 4 นะคะ ตัววินเราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จับมัดกันให้หมดนะคะ แล้วก็จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น 14 13 9 2 นะคะ เลข 3 ตัวจะเป็น 9 2 1 2 3 1 3 4 2 นะคะ แล้วก็วิ่งบนรุดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 เจาะเม็ดเดียวคือ 19 91 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะคะ เราจะให้คนวิ่ง 8 รูด 7 นะคะ901 ตัววิน จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง พอเรามัดกันหมดแล้วจะได้ตัวเด่นมาให้เราคัดตัวที่เราชอบนะคะ เอาไปเสี่ยงโชคนะคะ เจาะให้เลข 2 ตัวคือ 71 70 89 นะคะ แล้วก็เลข 3 ตัวจะให้เป็น 890 971 879 เจาะเม็ดเดียวให้เป็น 7 นะคะ วิ่งบนรุดล่าง เจาะเม็ดเดียวให้เป็น 87 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 3 รูด 7 วิน 890 นะคะ ตัววินนี้เราให้ทุกคนทำเหมือนเดิมนะคะ จับมัดกัน ให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างและ จะได้แล้วก็ให้มัดกันให้หมดนะ พูดยังไงเดีย เหมือนเดิมนะคะ จับมัดกันให้หมดแล้วก็จะได้เลขเด่นให้เอาไปเสี่ยงโชคนะ เลข3ตัวจะได้เป็น นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียว ให้เป็น7เจาะให้คือ37เม็ดเดียวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขกันต่อไปนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ